ตำบลบ้านชวนมีกี่ครัวเรือนพวกเรา มีสี่ สี่ครัวเรือน สี่ครัวเรือนก็ไปติดตามตลอดนะให้มันเห็นผลเป็นรูปธรรมจะได้เป็นแบบอย่างนะคะ เนี่ยอันนี้แสดงว่าพี่ปัญญาเนี่ยทำไว้ก่อนนานแล้วเนี่ยต้นไม้โตแล้ว
ก็ทำไว้ก่อนหน้านี้4 ปีแล้วครับ
แล้วก็เอานี่มาเติมแค่นั้นเองใช่ไหมคะ
ครับนี่ก็ทางพัฒนาชุมชนท่านสนับสนุนขุดบ่อเพิ่มให้
ค่ะ แต่ว่ารอบหน้าเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นเต็มแล้วเนี่ยเนาะ
ครับต้นไม้ก็คงขึ้น
เกษตร
นี่ต้นไม้ก็ทางพัฒนาชุมชนสนับสนุนมาครับผมก็มาปลูก
ก็ปลูกต้นไม้
แล้วก็มีไก่15 ตัวก็เมื่อกี้ท่านฟ้าท่าน ประธานสนิท
มีไก่ไข่ค่ะ ไอ้น้ำมีปลา ไก่มีอะไรแล้วก็ที่เขาจะปลูกไม้5 ระดับใช่ไหมพี่อันนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย